สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้พี่แขกจะพาทุกคนมาจิ้มลูกโป่งแมลงสาบกันค่ะ เด็กๆคนไหนกลัวแมลงสาบกันบ้างคะ เราจะเริ่มจากลูกโป่งสีฟ้า
Daddy finger, daddy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Light blue.
สีฟ้า
Mommy finger, mommy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
ลูกโป่งแตกไปหนึ่งลูก เหลือลูกโป่งอยู่ห้าลูก เราจะเอาลูกโป่งสีอะไรกันดีคะเด็กๆ เอาลูกโป่งสีชมพูแล้วกันค่ะ
Brother finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Pink.
สีชมพู
Sister finger, sister finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
ลูกโป่งแตกไปสองลูก เหลือลูกโป่งอยู่สี่ลูก เราจะเอาลูกโป่งสีอะไรกันดีคะเด็กๆ เอาลูกโป่งสีอะไรดีนะ
Baby finger, baby finger,
เอาลูกโป่งสีเหลืองแล้วกันค่ะ
here I am, here I am, how do you do?
Yellow.
Finger, daddy
สีเหลือง
are you? Here I am, here I am, how do you do?
ลูกโป่งแตกไปสามลูก เหลือลูกโป่งอยู่สามลูกแล้วสิคะ
Mommy
เราจะเอาลูกโป่งสีอะไรกันดีคะ เอาลูกโป่งสีน้ำเงินแล้วกันค่ะ
Here I am, how do you do?
Blue.
Brother finger, where are you?
สีน้ำเงิน
Here I am, here I am, how do you do?
ลูกโป่งแตกไปสี่ลูก เหลือลูกโป่งอยู่สองลูก เราจะเอาลูกโป่งสีอะไรดีนะ เอาลูกโป่งสีส้มแล้วกันค่ะ
How do you do? Baby finger, baby finger, where
Orange.
สีส้ม
are you? Here I am, here I am, how do you do?
ลูกโป่งแตกไปห้าลูก เหลือลูกโป่งสีเขียว ลูกสุดท้ายแล้วสิคะ
Daddy finger, daddy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Green.
สีเขียว
ว้า ลูกโป่งก็แตกไปทั้งหมดหกลูกแล้วค่ะ ไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเล่นสนุกกันอีกนะคะ คลิปนี้พี่แขกต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ